หลอดขาดนะครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมมาพบกันอีกแล้วกับช่องโอสายลุยนะครับ วันนี้ก็รถ nissan navara นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ไม่ติด นี่ครับ ไอ้เจ้าไฟตัดหมอกตัวนี้ไม่ติดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คว่ามันเป็นที่สาเหตุอะไร ฟิวส์ขาดหรือว่าหลอดขาด หรือว่าระบบไฟไม่มา เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารื้อยังไงนะครับโอเค สตาร์ทเครื่องเลี้ยวล้อไปฝั่งขวานะครับ นี่ครับมันมีน็อตแฉก ยิงน็อตแฉกออกมาเลยครับหนึ่งตัว แล้วเราก็นี่ครับแกะแหวกออกมานะครับ นี่ครับจะเห็นด้านในนะครับนู่นครับไฟตัดหมอกนั่นนะครับ ลองเช็คหลอดดูนะครับ นี่ครับ นี่ตัวนี้นะครับ บิดไปฝั่งซ้ายนะครับ นี่บิดฝั่งซ้ายถอดออกมาครับ นี่หลอดครับ นี่ครับผมหลอดของมัน หลอดขาดนะครับ นี่ครับหลอดขาดไส้ขาดเลย ก็หลอดน่าจะพังอย่างเดียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเปลี่ยนหลอดนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันก็เปลี่ยนหลอดก็นี่ครับ มันจะมีกิ๊บล็อกนะครับ ดันขึ้นด้านบนนะครับ ก็ดึงออกมาเลยนี่ครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนหลอดใหม่โอเคครับผมนี่ แล้วก็ดันเข้าไปเฉยๆครับตัวนี้เข้าล็อกแล้วครับ แล้วก็นี่ครับเปิด แล้วก็เสียบหลอดเข้าไป เอาปลั๊กลงล่างนะครับผมเอาปลั๊กลงข้างล่างครับ แล้วก็เสียบให้เข้าล็อกนะครับ ลักษณะของมันจะอยู่เอียงไปฝั่งขวานิดๆนะครับ แล้วก็บิดขวาครับเข้าล็อกเรียบร้อยครับ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกเหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่ให้เข้ากับไอ้ปีกตัวนี้จะอยู่ด้านในนะครับใส่เข้าไปเหมือนเดิม นี่ครับ โอเคครับ เข้าล็อกเรียบร้อย ใส่สี่แฉกนะครับ โอเค แน่นเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีเปลี่ยนหลอดไฟตัดหมอกของ nissan navara นะครับผม ก็แนวความรู้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ก็จะประมาณนี้ ฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตามช่องโอสายลุยด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม